เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับทุกคนเป็นกิจกรรมชุดพี่ตูนนะครับทุกคนซึ่งเป็นชุดพี่ตูนนะครับชุดเก่าพี่ตูนกลับมาอีกครั้งนะครับเป็นชุดพี่ตูนสีขาวและชุดพี่ตูนสีดำนะครับโดยเฉพาะชุดพี่ตูนสีขาวกางเกงสีขาวที่ทุกคนเขาฮิตกันนะครับช่วงนี้สายตึงสายไฮไลท์กำลังฮิตกันนะครับทุกคน ใส่สักใส่กล้ามแล้วก็กางเกงพี่ตูนสีขาวอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับทุกคนไปดูกิจกรรมพี่ตูนกันดีกว่านะครับทุกคนและมีกิจกรรมสายฟรีกันด้วยนะครับทุกคนช่วงนี้นะครับทุกคนไป
เอาละครับทุกคนและตอนนี้ก็อยู่ในเว็บ IDFF Shop นะครับทุกคนเป็นเว็บสุ่ม ID อันดับแรกให้กดสมัครสมาชิกนะครับทุกคน หลังจากนั้นกรอก username รหัสผ่านให้เรียบร้อยและกดสมัครสมาชิกนะครับทุกคนเข้ามาในเว็บหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับให้กดเติมเงินนะครับทุกคน การเติมเงินนะครับเป็น wallet ซองอั่งเปานะครับกดเติมเงินนะครับทุกคนส่วนใครที่ไม่รู้ว่าวิธีการเติมเงินยังไงก็กดดูวิธีการใช้งานเอาเองนะครับทุกคนประมาณนี้มันสอนแบบละเอียดนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มของกันต่อเนาะก็ได้ทำการเติมเครดิตเข้ามาแล้วครับแบบงบน้อยๆ100 บาทอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
สุ่ม ID ตึงมี ID ทุกช่องจัดอันนี้ละกัน มีอะไรบ้างอ่ะเฮ้ยท่า XM8 หมวก F หัวค้างคาว ท่า AK มังกรท่าสกา ท่า MP เหรอ MP40 แล้วก็ท่าซองเฮ้ย มันไม่มีเกลือเลยเหรอวะเฮ้ย กดสุ่มวงล้อนี้เลยครั้งละ99เครดิตโอ้โหสุ่มทีเดียวเลยนี่ว่าแม่งมันจะออกให้ผมไหมเนี่ยเอ้ยมันก็ต้องออกอยู่แล้วดิวะเพราะมันทุกช่องไงไป อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรก็คุ้มอ่ะตอนเนี้ยเฮ้ยหมวก <laughs> F ทุกคนยินดีด้วยคุณได้ ID หมวก F โอ้โหเฮ้ยอันนี้มันคือมันส่ง ID password ให้เลยอย่างนี้เหรอเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยน ID password แล้วขอแบบเข้าให้ดูกันก่อนเลยละกันทุกคนเดี๋ยวเข้าให้คนดูดูอ่ะเนาะ เอาละครับทุกคนและตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้า ID หมวก F ที่สุ่มได้เมื่อตะกี้ดีให้คนดูดูนะแม่งเข้าได้จริงอ่ะทุกคนแม่งสุ่มได้จริงเด้อลองไปสุ่มกันได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับทุกคนได้จริงว่ากดเข้าไปที่ร้านค้านะครับทุกคนนี่ครับกลับมาตามเสียงเรียกร้องนะครับทุกคนนี่ชุดพี่ตูนนะครับทุกคนกดซื้อทันที สำหรับกล่องตัวนี้นะครับเป็นกล่อง The Squad นะครับทุกคนมีชุดพี่ตูนสีขาวและชุดพี่ตูนสีดำชุดพี่ตูนสีดำผมมีแล้วนะทุกคนแล้วก็มีชุดเป็นชุดนี่นะชุดผีเสื้อนะ ชุดนี้หาแลกได้นะครับทุกคนกับไอ้อะไรนะไอ้เอาลูกแก้วไปแลกนะไม่รู้ว่ามันเอาออกยังแล้วก็เป็นชุดนี้นะครับสีแดงชุดนี้ผมยังไม่มีนะ แล้วก็ในส่วนของกระเป๋าแล้วก็กล่องศพนะครับทุกคนในกล่องนี้ก็จะมีโทเค็นนะครับโทเค็นนี้นำไปแลกเปลี่ยนนะครับทุกคน ชุดพี่ตูนใช้100โทเค็นในการแลกนะครับทุกคนซื้อในการซื้อนะครับอยู่ที่25นะครับ25เพชรนะครับก็กดซื้อได้เลยนะครับทุกคนกดซื้อนะครับทุกคนซื้อสัก20กล่อง500เพชร ประมาณนี้ นี่นะครับทุกคน 400 เพชรจาก 500 เพชรก็ใช้บัตรลดราคาได้นะครับทุกคนไปครับทุกคนกดนะครับกดซื้อนะครับพร้อมกับกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครยังไม่กดก็กดให้ผมด้วยนะครับทุกคนไปครับทุกคน ไปเปิดปัง เฮ้ยสุดยอดไปเลย จะดีใจทำไมวะ เออ เออ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหออกเลยทุกคนโอ้โหออกเลยพอหยุดพอครับทุกคนกางเกงพี่ตูนสีขาวเท่านี้พอครับทุกคนไม่ต้องเอาอะไรอีกแล้วครับทุกคนโอ้โห โคตรคุ้มทุกคนตอนนี้คอรักเดี๋ยวผมเข้าไปใส่ให้ดูนะครับทุกคนว่าแบบแม่งโคตรเท่ขนาดไหนครับทุกคนสำหรับกางเกงพี่ตูนสีขาวนะ โคตรเท่ทุกคน โคตรเท่อะครับนอนๆเฮ้ย เฮ้ย เย็ดได้กางเกงพี่ตูนมาว่ะเย็ด เย็ดคลิปก่อนอัดคลิปก่อน เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมสายฟรีกันดีกว่านะครับทุกคน ในส่วนของกิจกรรมสายฟรีนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ Free Fire นะครับ 4TS นะครับ ANV นะครับทุกคนนี่ครับ7วันนะครับทุกคนสามารถแลกของรางวัลได้แล้วนะครับทุกคนในส่วนของตรงนี้นะครับในส่วนของ7วันสวยเด็ด7ชุดนะครับทุกคนหน้าแรกของรางวัลนะครับทุกคนก็มีในส่วนของ ของอะไรครับเนี่ย เรากดแลกไปเลยดีกว่าครับทุกคน เปิดโอ้โห อะไรครับเนี่ย ไม่ออกเลย โอ้โหจบแล้วทุกคน หมดไปแล้วทุกคนในส่วนของสายฟรีก็คือแบบสุ่มไม่ออกเลยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับทุกคนชุดพี่ตูนนะครับไปสุ่มกันได้แล้วผมหมดไปเท่าไหร่อ่ะทุกคนผมหมดไป500เพชร500เพชรครับได้กางเกงพี่ตูนโคตรเท่โคตรตึง ไปสุ่มกันได้นะครับทุกคนถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ